สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ หรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ วันนี้ก็อัปเดตสินค้าประจำหน้าร้านนะครับ ประจำสัปดาห์ให้ป้อแม่ปี้น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ครับ ก็ฝากความห่วงใยนะครับ ไปถึงป้อแม่ปี้น้องนะครับ ตี้ประสบในส่วนของอุทกภัยนะครับ ทั้งเจียงฮาย เจียงใหม่ ลำปางนะครับ แล้วก็พื้นที่ในส่วนของภาคอีสานนะครับ ก็เป็นกำลังใจหื้อนะครับเนอะ ครับ ก็ยังย้ำเตือนกันอยู่นะครับ สำหรับในส่วนของมิจฉาชีพนะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับ อย่าเพิ่งโอนมัดจำนะครับ ก็คือวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับ ดูเอกสารประจำรถนะครับ รายละเอียด ถ้าสะดวกก็ไปดูรถกันจริงเลยนะครับ ตี้ร้าน ลองขับลองอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตกลงกันให้เรียบร้อย เซ็นสัญญาซื้อขายให้เรียบร้อยนะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ครับ วันนี้ผมจะอัปเดตนะครับ สินค้าในร้านนะครับ ช่วงนี้ คันนี้นะครับ ยังอยู่นะครับ L4018 DT นะครับ ปี 63 ผมเปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นนะครับเด้อ พื้นฐานรถไร่นะครับ รถทำไร่มา สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ มาร์กครบหมดอะนะครับ นี่นะครับ สีสวยนะครับ ห้องโดยสารสีเดิมอยู่นะครับ คันนี้ 1,800 ชั่วโมงนะครับ 1,800 ชั่วโมงครับ ท้ายสีเดิมนะครับ ท้ายสีเดิมหมดอะนะครับ คันนี้ก็ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาทนะครับ ก็จะมีในส่วนของใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน 5 ตราช้างนะครับ DH 225 E Pro นะครับ ส่วนคันถัดไป L5018 DT นะครับ คันนี้เป็นปี 60 นะครับ คันนี้ปี 60 นะครับ เครื่องเกียร์เดิมนะครับ สีมีเก็บมานิดหน่อยนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 75% ยางหลังได้กู้ใหม่นะครับ คันนี้เปิดราคา 429,000 บาทครับ 429,000 บาท เครื่องเดิมนะครับ เกียร์เดิมหมดนะครับ เก็บสีมานิดหน่อยนะครับ ท้ายก็สวยแฮงดีอยู่นะครับ มีเก็บสภาพนิดหน่อยนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใจ๊หื้อนะครับ เปลี่ยนมันเครื่องกรองอย่างให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ สีสันห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับ เครื่องก็โอเคอยู่นะครับ คันนี้ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน 6 นะครับ ใบโซซีนะครับ ส่วนคันถัดไป L5018 DT เนาะครับ คันนี้ปี 62 นะครับ ปี 62 ยางตามสภาพประมาณ 65% บวกทั้งหน้าหลังนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์เดิมอยู่นะครับ นี่ครับ เกียร์ เครื่องยังบ่เคยแกะเตื้อนะครับ เปลี่ยนมันเครื่องเช็คอย่างให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ 429,000 บาทเช่นกันครับ มีใบมีดหน้านะครับ แล้วก็ผาน 6 นะครับ ผานพรวน 6 นะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คันนี้นะครับ คูโบต้า L5018 SP เนาะครับเนาะ คันนี้ SP สีเดิมทั้งคันนะครับ พื้นฐานเป็นรถไร่มา งามดีอยู่นะครับ สีสันเดิมทั้งคันนะครับ ยางก็ประมาณ ยางหน้าประมาณ 75% บวก ยางหลังเกือบ 80 อยู่นะครับ นี่ครับ เครื่องเกียร์เดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันเนาะครับเนาะ ครับ ล้อหลังสีเดิมนะครับ ห้องโดยสารสีสันสวยนะครับ ท้ายสวยแห้งเดิมนะครับ สีเดิมหมดอะ แค่นี้นะ รถใช้งาน 1,000 ชั่วโมงครับ 1,000 ชั่วโมงนะครับเนาะ L5018 SP นะครับ นี่ เนี่ยยังบ่เคยตัดท่อนนะครับ คันหน้าก็งามอยู่ ครับ คันนี้ก็เปิดราคา 499,000 บาทนะ 499,000 บาท มีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนตราช้าง เป็นผานพรวนหกนะครับ ครับ เช็คพร้อมใช้งาน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองอย่างหื้อเนาะครับเนาะ L5018 SP ครับ ส่วนคันถัดไป L5018 คันนี้เป็นตัว DT นะ คันนี้ปี 59 นะครับ เป็นรุ่นปี 59 ยางหลัง 65% บวกนะครับ ได้ยางหน้าใหม่กู้หนึ่ง ครับ คันนี้ก็ 1,800 ชั่วโมงนะครับ คันนี้มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนหกเช่นกันนะครับ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทนะครับ ส่วนคัน 50 SP 160 ชั่วโมง คันนี้ตี้ติดมัดจ๋ำกับ ธ.ก.ส. นะครับ กาตอนนี้เปิ้น เจ้าของเปิ้นเข้าไปตวยเรื่องตี้ ธ.ก.ส. ละ ก็คิดว่าน่าจะจบในสัปดาห์เนี่ย ถ้าบ่จบเดี๋ยวผมเอิ้นบอกครับ นี่งามๆ นะครับ เดิมทั้งคันครับ ยังออกศูนย์แหละ ผมบอกกันเลยนะครับ ส่วนคันนี้ยังอยู่นะครับ คูโบต้า L3608 SP นะครับ คานบนนะครับ ปี 57 1,600 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้จัดโปร 299,000 บาทเท่านั้น ครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะครับ ถ้าป้อแม่พี่น้องสนใจนะ ก็โทรมาได้ครับ ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ